วันนี้ก็เป็นวันเรื่องดีวันนะครับที่เราได้มาเปรโมตบทภาพยนตร์ออเรื่องซิง์เหนือเสือใต้นะครับชื่อสังกฤษว่าไถไฟเตอร์เป็นหนังแอคชั่นตลกนะครับก็เรียกว่าครบรถนะฮะมีทั้งความสนุกสนานความบันเทิงตลกแล้วก็แอคชั่นที่สุดมันนะครับก็การันตีว่าครบวงจรครับสำหรับแต่ละคนเป็นงไงบ้างบทบาทว่าเป็ไใรีหน้นนที่อะไรแนะนำนิดนึงค่ะได้เลยครับสำหรับผมนะครับ เป็นแอคชั่นเท่ดุเดือดครับผมโอ้โหเชื <mag. S 2> <ห>่ออะไรนะเรื่องนี้ตลกครับผมเหมือนเดิมครับผมยังคงคาแรคเตอร์ความสนุกสนานไว้อยู่ครับไม่ไข่รอกไม่เอาเป็นเรื่องหน้าแล้วกันน้อครับกับเรื่องนี้แอคชั่นตลกครับเรื่องคอมเมดี้ที่มีผมในเรื่องแอคชั่นยังไงครับน้าก็เดี๋ยวให้พี่เดียวกับพี่ต๊อกแบกครับผมครับแล้วละครเรื่องนี้เรื่องนี้ต้าหนาาพดยังไงครับ้าก็สนุกครับเฮฮาครับตัวโจ๊กครับเหมือนเดิมครับหัวจอยนะครับพี่พี่ ครับผมรับบทเป็นตำรวจนายพายพุช่ากับน่าจะมาร่วมควนกับน้องๆนี่แหละครับผมอาจจะแบบมีผู้มีอะไรกันบ้างครับมมเรื่องนี้เป็นอย่างนี้มันแตกต่างกับมูมเรื่องอื่นเพราะมันมีตับคอมเมดี้อยู่เอว้อะไรอันนี้ต้องต้องรอต้องรอดูทางทีมโกราฟเนะครับว่าเขาพี่ๆเขาให้ขนาดไหนใช่ครับทางพี่บาคินจะให้ผู้ขนาดไหนอะไรเงี้ยครับก็เรียกว่าแบบ ูก็บูเต็มที่ครับบูมันครับแล้วก็มีสีสันของความบันเทิงก็คือตลกแทรกเข้ามาใช่ครับผมผมรับบทเป็นกำนันนกครับผมก็เป็นนักมวยตอนหนุ่มฮะพอตอนโตขึ้นมาอายุมากเนี่ยก็มาดูแลหมู่บ้านครับผมในเรื่องนี้เนี่ยแอคชั่นเนี่ยเราจะกระชับครับเราก็เป็นแอคชั่นแนวใหม่พัฒนาขึ้นมาแล้วก็เป็นแอคชั่นที่เราใช้บุลากรระดับอินเตอร์นะครับคอมเตอร์ค่อยๆทาง น่่นไ่ไมใชอ,อ๋ออ่าแอคชั่นนี่เรียนได้อารมณ์นี่เรียนได้แต่ตลกนี่เรียนไม่ได้ครับนี่ต้องเขาเป็นเรื่องกระตักกระตือเป็นยังไงนะงเรื่องแอคชั่นหนะ,ะก็จะกระชับครับแล้วก็ค่ายนี้ก็เป็นค่ายที่ทำหนังแอคชั่นที่ดีอยู่แล้วครับนะฮะแล้วก็ใช้บุคลากรที่มีประสบการณ์ระดับฮอลลีวูดระดับเอเชียมาทำบทแอคชั่นในเรื่องนี้ครับหนึ่งเดียวเดียวค่ะ อ,บบอ๋อเป็นไงฮะค่ะก็นึกสวยที่สุดแล้วค่ะในนี้ <c oughs> มีใครจะสู้หนูมไหมคะมันมาแนวแอคชั่นคอมเมดี้มันเราอย่างไรรับมืออย่างไรพวกพี่ๆก็บ้างเราก็ <c oughs> ก็ยากเหมือนกันปกติเป็นคนเรียบร้อยไงที่ทุกคนรู้กันนะค่ะเรื่องนี้ต้องหัดขี่มอเตอร์ไซค์ครับผมเรื่องนี้ต้องหัดขี่มอเตอร์ไซค์คะ่ะถึงว่าจะเป็นอคอมเมดี้แอคชั่นแต่ว่าตัวน้ำพานรับบทใบตองคะ่ะใบตองก็จะมีความห้าวแหละค่ะแต่จะไม่ได้บู๊เท่าหลายๆคนค่ะเรื่องบู๊นี่ต้องให้หนุ่มๆเขาเลย วันนี้มันความยากแค่ตัวละครตัวนี้สำหรับนางฟ้าความยากทำยังไงให้เป็นลูกสาวผมทำยังไงให้เป็นลูกสาวกำนันหนุ่มค่ะผิวคนละสีเป็นลูกสาวเขาลูกสาวพี่ต๊อกค่ะใช่ก็ต้องเรียนรู้คอมเมดี้จากพี่ต๊อกค่ะตัวละครจะได้ดูน่ารักขึ้นค่ะแต่ละครมีความอินชอนด้วยไหมมีเล็กน้อยค่ะอาจจะไม่ได้เยอะว้าวก็ก็ค่ะใช่ รับบทเป็นพ่อเอกครับไเป็นเรื่องหน้าเยเราเกิด่อยเราเหนื่ครับยังไงยังเป็นสาวทำงานเลยพอดีรับบทเป็นแบบคาแรคเตอร์เป็นของตัวเองเลยครับแบบกดวนครับก็เลยได้บทนี้มาครับ เล่นอเป็นตัวเองอะไรนะมันไม่ค่อยเป็นตัวเองหรอกเล่นเป็นตัวเองทั้งหมดเลยครับเอาผมอ่านบทแล้วเอ้ย๊ะทำไมมันมันเหมือนเข้าเส้นจังเลยอะไรอย่าเี้ยข้าเส้นเข้าวเส้นเข้าสายอะไรเราเอาปลาบิวบองมาช่วยไหมฮะช่วยช่วยครับผมปลาบิวบองเอาอะไรมาวันนี้เอาขนมปุกกี้ ขอบคุณมากเพื่อนขอบคุณมากดีมากเพื่อนหน้าผมซื้อไปกินนะครับเป็นยังไงตอนนี้ฝากผมมาซื้อครับทำไมขาจะหายขาาหายไปเลยขยายความาำเป็นตัวเองหน่อยครับสำหรับตัวละครผมว่ามันมีความหมูครับหมูใกล้แล้ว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 น่าเหาแล้วก็ผมว่ามันตีตะก้อเก่งครับเพราะว่า อ่านแล้วมีเสีมีจากเตะตะก้อด้วยแล้วเขาเตะตะก้ออาชีพด้วยครับเอาจริงป่ะใช่ไหมครับเป็นนักกีฬาทีมชาติครับใช่ค่ะแต่พอดีอะไรซะก่อนชาติชายครับมีอะไรไหมพี่ทำไมหาเรื่องเนาอ่ะบูบูครับพี่ขึ้นเตะตะก้อครับแล้วผมข้ามฟาตีลังกาตีลังกาตกใช่ครับมีแบบมีคนนั่งอยู่บนคอแล้วผมก็ มึงไปอ่านบทเรื่องไหนมาต้องอยบางตุ่มต้องอยบางตุ่มใช่เรื่องนี้หรือเปล่าใช่ชอบชอบแบบแล้วต้องบู๊ครบทุกคนครับอันนี้ต้องบู๊ครบทุกคนใชาแนลชาแนลชาแนลจะแนลแล้วบทแล้วบทเป็นเกลียวครับแบบนี้เป็นมามาโดนตีครับแต่เป็นเรื่องเรื่องแรกครับก็เลยแบบตื่นเต้นนิดนึงบาองา แกกับพี่เขาบอกคนเนีต้องเข้าซีนด้วยกันต้องเข้าซีนด้วยกันทำไมเรารบควนับพวกเขาไม่ทันเหรอหรือยังไงใช่คุณมองแค่กุณหรืออเลยเขาเิยเขาเคยเราเราจะยังไงต่อครหลังจากนี้คือแบบแต่ละคนได้แล้วคาแรคเตอร์ไปแล้วเนาะครับผมราคาอ๋อตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเวิร์กช็อปครับก็เตรียมเปิดกล้องแล้วครับทุกคนก็ตอนนี้ก็ทั้งเวิร์กช็อปทั้งนักแสดงก็ทำงานหนักหน่อยทั้งเรื่องของ การแสดงซึ่งไม่ค่อยเป็น sort ห of ่วงอยู่แล้วก็จะเป็นเสียเป็นเรื่อง acting เรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับที่ต้องมาเสริมในตัวของบทมากกว่าเช่นน้องก็ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ก็ต้องมาฝึกฝนนิดนึงอย่างเงี้ยครับเราเรายังไม่ทิ้งลายของความเป็นแอคชั่นเข้าไปนิดนึงครับแต่ว่าเป็นความบันเทิงครับเรื่องนี้ระยะเวลาจะเริดเมื่อไหร่หรือยังไงอ๋อเรื่องนี้มีกำหนดเปิดกล้องก็คือที่นี่แหละครับก็มีมีแพลนว่าจะเข้าลงวันที่25ธันวาคมปีนี้ครับก็คือผ่าน ใช่ครับก็ส่งท้ายปีใหม่นะฮะจะได้เป็นความบันเทิงมากกว่าเป็นสีสันให้ผ่อนคลายช่วงข้ามปีใหม่ครับความคาดหวังค่ะก็ว่าไม่ได้แอคชั่นนานาโล่อะไรอย่างนี้ใช่ใช่แต่เราพยายามดึงแอคชั่นเก่าๆกลับมานะครับแล้วก็พัฒนาใหม่เพื่อดีไซน์ออกแบบใหม่ให้มันสรุกสั่งมากขึ้นเอกกับตลาดสากลด้วยอย่างเงี้ยครับก็จะไปทิ่งซิ่งเดียเจอร์ไว้แต่ถ้าความคาดหวังก็ คาดหวังว่าคนดูจะดูและสนุกสนานครับเรื่องนี้อยากให้เป็นความบันเทิงครับนะฮะเพราะว่ามันสนุกตั้งแต่ต้นเรื่องจนท้ายเรื่องเลยนะครับทั้งทั้งบันทั้งตลกอะไรเงี้ยครับก็มีทั้งพบทุกรสมากกว่าครับสวัสดีครับสวัสดีครับคิดเกินนะขึ้นมาอีกตื่นเต้นดาแล้วครับอย่าลืมนะครับเค้กหยองใจสันตินะครับผมโอ้ยซึ้งออไล่ไล่เาไล่ได้ได้ต้องหาผมต้องหาทุกท่านก็มีนะครับพัดนี่